สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณหมอขอเล่านะคะ ช่องสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ โดยหมออ้อมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาตอบปัญหาในส่วนของ เรื่องของการนอนไม่หลับนะคะ มีหลายคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ นอนหลับยากนะคะ หรือว่า นอนหลับไปแล้วแหละ แต่ว่ามีแบบตื่นขึ้นมาตอนดึกอย่างเนี้ยค่ะ หรือว่าก็แบบนอนหลับไปแล้ว แต่ว่าพอตอนกลางวันแล้วมีง่วงเนี่ยค่ะ เรามาค้นหาวิธีในการดูแลสุขภาพเรื่องปัญหาการนอนกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังรับชมกันนะคะหมอรบกวนให้ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์นะ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อันนี้คือเวลาที่จะกดพวกนี้นะคะ แนะนำว่าเข้าไปดูในช่อง YouTube มันถึงจะไปเพิ่มยอดวิวให้นะคะนะ ยังไงใครที่ผ่านดูผ่าน Facebook ก็ขอให้แชร์ให้ด้วยนิดนึงนะคะ ขอบคุณมาก ไปดูกันเลย
เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาการนอนเนาะหมอจะแยกออกเป็นทั้งหมด 3 เรื่องนะคะ ตัวแรกก็คือการที่คนเรานอนไม่หลับเลยอย่างเงี้ยค่ะ หลับยากมากอย่างเงี้ยค่ะ คนที่2คือหลับไปได้แล้ว แต่ว่ามีการสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนเนี้ยค่ะ ปัญหาที่3ก็คือนอนหลับไปแล้ว แต่ว่า พอตอนกลางวันอะรู้สึกไม่สดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกเหมือนเพลีย รู้สึกง่วงเหงาหาวนอนอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ในการแก้ปัญหาเนี่ยก่อนจะเข้าเรื่องการแก้ปัญหา เรามารู้ก่อนว่าทำไมต้องนอนหลับ ทำไมต้องนอนให้หลับทำไมต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างเงี้ยค่ะ อย่าลืมว่าร่างกายของคนเราก็เหมือนกับ อวัยวะที่มันทำงานอะก็เหมือนเครื่องกลถูกไหมคะถ้ามันทำงานทำงานทำงาน ถ้ามันไม่มีวันพักเลย มันก็ต้องสึกหรอถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วคือไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลหรืออวัยวะในร่างกายของคนเราใน 24 ชั่วโมงมันต้องได้พักถูกไหมคะทีนี้ช่วงพักอะพักกี่ชั่วโมงล่ะถึงจะเรียกว่าพอดีถูกไหมคะการนอนที่มีคุณภาพนะคะ คือนอนอยู่ในช่วงของพีเรียดอยู่ประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงอะขั้นต่ำอยู่ประมาณสัก7เถอะนะอย่างน้อยที่สุดก็คืออย่าต่ำกว่า5เลยประมาณเนี้ยถ้านอนน้อยกว่า5หรือน้อยกว่าต่ำ3ชั่วโมงเนี่ยอายุสั้นเลยนะ เอาตรงๆคืออายุสั้นเลยนะถูกไหมคือเพราะฉะนั้นแล้วคือในช่วงนอนที่ดีอ่ะก็คืออย่าต่ำกว่า7ชั่วโมงแหละอันดับแรกถูกไหมคะ2คือช่วงเวลาของการนอนเนี่ยอยู่ประมาณสัก4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลยนะที่เราควรจะต้องหลับในช่วงนี้ให้ได้นะคะไม่ว่าจะได้นิดได้หน่อยก็ขอให้ได้ช่วงนี้นะรู้ไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าในร่างกายของคนเราอะค่ะเวลาที่เราต้องนอนหลับเข้าไปเนี่ยหลับให้สนิทเนี่ยเพื่อต้องการให้ growth hormone มันหลั่ง growth hormone เนี่ยนะคะก็คือมันมีหน้าที่หนึ่งก็คือว่าช่วยซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอในร่างกายของคนเรานะคะควบคุมการทำงานอวัยวะต่างๆแหละนะแล้วก็ช่วยชะลอวัยได้นะคะช่วยฮอร์โมนทั้งผู้หญิงผู้ชายมันหลั่งดีขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือทำไมเราต้องให้ growth hormone มันหลั่งถูกไหมคะเหมือนที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเราต้องการคุณภาพชีวิตที่มันจะดีขึ้นนั่นแหละในอนาคตข้างหน้าถูกไหมคะคือถ้าคุณไม่รักตัวคุณเองก็ไม่มีใครรักเราแล้วถูกไหมเราต้องรักตัวเราเองก่อนถูกไหมคะ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาทั้ง3เรื่องที่เรายกตัวอย่างมาการแก้ปัญหาจะเป็นยังไง สำหรับในการแก้ปัญหาในการนอนไม่หลับนี้นะคะหมอจะ แยกย่อยออกเป็น3หัวข้อย่อยๆในการแก้ปัญหานะคะ1ก็คือแก้ในเรื่องของตัวเราก่อนแก้สุขลักษณะนิสัยของการนอนของเรานะคะ2คือปรับสภาพแวดล้อม3คือวิตามินในการที่จะเสริมให้เราช่วยหลับมากขึ้นนะคะอันนี้คือยังไม่ต้องสตาร์ทยานอนหลับนะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรการแก้ปัญหาอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะตัวแรกก็คือคำว่าปรับสุขลักษณะในการนอนของเราเริ่มจากเรานอนถูกไหมคะเมื่อกี้เราคุยกันไปละ ว่าเราต้องนอนระยะเวลาอยู่ประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงนอนสักประมาณ 4 ทุ่มถึงตี 2ถูกไหมคะแล้วหลังจากนอนหลับไปแล้วเราตื่นขึ้นมาทำไงต่อเราก็มีการกินถูกไหมคะการกินอาหารเนี่ยถามว่าเราจะกินอาหาร ยังไงให้เพียงพอกับการนอนถูกไหมคะหมายความว่าเราจะกินอาหารแล้วไปหลับเลยไหมหรือว่า มากินแบบใกล้ๆก็ค่อยไปนอนอย่างเงี้ยค่ะในบางคนอาจจะมีการแบบบอกว่าก็กินข้าวเสร็จแล้วอ่ะก็ไปนอนเลยก็ง่ายดีถูกไหมเพราะว่าหนังท้องมันตึงหนังตามันก็หย่อนมันก็หลับสบายดีแต่ต่อให้เรากินข้าวเสร็จอะค่ะแล้วเราไปนอนอย่างเงี้ย เราหลับได้นะแต่ว่าคุณภาพการนอนไม่ค่อยดี เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็เพราะว่าตอนที่เราไปนอนถูกไหมคะอวัยวะทางเดินอาหารของเราอะระบบทางเดินอาหารของเรามันไม่ได้พักด้วยนะคือเพราะเราเพิ่งกินเสร็จถูกไหมการย่อยของเรากว่าจะเสร็จสิ้นจริงๆประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการนอนที่ดีอ่ะคือต้องหลังทานมื้อเย็นประมาณ 3-4 ชั่วโมงสักประมาณ4ชั่วโมงอ่ะพอดีเพราะว่าชั่วโมงที่4มันจะย่อยหมดแล้วประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเรากินเสร็จแล้วเราไปนอนเลยนะ สิ่งที่ตามมาข้อแรกเลย กรดไหลย้อนตามมาแน่นอนคือมันย่อยไปเสร็จยังไม่ได้เสร็จดีเลยหลับไปแล้วอย่างเงี้ยก็ ขย้อนขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะ ที่สองคือพอนอนไปแล้วเนี่ยมีแบบแน่นเลอบ้างแน่นท้องบ้างเนี่ยค่ะไม่สุขสบายในช่องท้องได้อยู่แล้วเพราะระบบทางเดินอาหารมันยังไม่ได้มีการพักผ่อนต่อให้เราจะข่มตานอนหลับไปแต่ว่าระบบร่างกายของระบบในภายในร่างกายของเราค่ะมันยังทำงานตึกตักตึกตักตึกตักอยู่เลยมันก็ทำให้การหลับของเราไม่สนิทได้หรือว่าการหลับที่ได้คุณภาพที่ไม่ดีได้นะคะทานอาหารไปแล้วนะคะทานอาหารก็คืออย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงก่อนไปนอนนะคะต่อมาคืออาหารที่ทานเข้าไป ถ้าจะเลือกทานอาหารนะคะในมื้อเย็นนะคะแนะนำว่าให้ทานอาหารจำพวกแป้งน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อยๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราทานแป้งหรือพวกกลุ่มน้ำตาลพวกคาร์โบไฮเดรตอะค่ะเข้าไป มันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายเรานะคะหลั่งสารตัวนึงก็คือหลั่งอินซูลินออกมาเนี่ยค่ะเพื่อจะมากำจัดแป้งและน้ำตาลย่อยสลายถูกไหมคะ แล้วพอเรา หลั่งอินซูลินออกมาแล้วอ่ะมันทำให้ growth hormone ไม่หลั่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า ตัวโครงสร้างอะค่ะของอินซูลินกับ growth hormone อะมันใกล้เคียงกัน เพราะว่าตัว growth hormone อะมันจะมีโครงสร้างที่เรียกว่า IGF-1 นะคะ ก็คือ Insulin Like Growth Factor 1 นะคะ ก็คือสูตรโครงสร้างมันจะคล้ายๆกันกับอินซูลิน คือพอเรากินแป้งกินน้ำตาลเข้าไปในมื้อเย็นถูกไหมคะ ร่างกายเราก็จะจดจำแล้ว มีแป้งน้ำตาลเข้ามา มันก็สั่งอินซูลินออกมา พอมันหลั่งอินซูลินออกมามากๆ แทนที่มันจะรับรู้ว่า เอ้ย ร่างกายยังไม่ได้หลั่ง growth hormone นะ แต่มันนั้นไปจดจำโครงสร้างที่คล้ายๆกัน แล้วมันก็แปลสัญญาณผิดพลาด แล้วมันก็ทำให้ growth hormone ไม่ถูกหลั่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว นอกจากการทานอาหารมื้อเย็น 3-4 ชั่วโมงก่อนเราค่อยนอนถูกไหมคะ 2ก็คือทานแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตพวกนี้กลุ่มแป้งพวกนี้ให้น้อยลงในมื้อเย็นนะคะ ตัวที่3ในการทานอาหารก็คือกาแฟ คือแบบกาแฟบางคนน่ะเขาก็จะบอกว่าเอ้ยกินกาแฟก็นอนหลับได้นะ บางคนกินไปแล้วแก้ว2แก้วก็นอนหลับได้ แต่ไม่เสมอไปนะ คือกาแฟมันมีสารคาเฟอีน แล้วคาเฟอีนมันจะกระตุ้นให้เราแบบมีการหลั่งอะดรีนาลีนทำให้ตื่นตัวได้อยู่แล้วอ่ะ คือต่อให้บางคนจะบอกว่าเอ้ยก็ทานกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนดิ อย่าลืมว่าเม็ดกาแฟค่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันสกัดคาเฟอีนออกไม่ได้เป็นศูนย์เลยนะคะ มันยังจะมีอยู่น้อยนิดเพียงเล็กน้อยมันก็ยังมีอยู่เนี่ยค่ะ แนะนำให้ถ้าจะทานกาแฟจริงๆอ่ะ 4-6 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะนอน เอาง่ายๆว่าหลังบ่าย 3เป็นต้นไปอ่ะ อย่าทานเลย เดี๋ยวพอหลับไปได้นะคะ มันก็ทำให้เราหลับไม่สนิทอยู่ดีค่ะ มันก็ทำให้ วัฏจักรการนอนของเราค่ะ มันไม่ได้ลึกอยู่ดี การนอนของเรามันก็ได้คุณภาพที่ไม่ดีอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าทานกาแฟค่ะ ก็ไม่แนะนำให้ทาน ถ้าสมมติว่าคุณจะนอนสักประมาณ4 ทุ่มคุณก็บวกไปเลย 4-6 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ หลังบ่าย 3คุณก็อย่าทานเลยดีกว่านะคะ หลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่นไปดีกว่านะคะ ถัดมานะคะ ก็คือข้อที่2คือการปรับสภาพแวดล้อมนะคะ ปรับสภาพแวดล้อมนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากห้องก่อน บรรยากาศของห้องของเรา ม่านบังแสง ม่านนี่แหละค่ะ ม่านบังแสงนะคะ หมอแนะนำให้เป็นม่านทึบนะ ถ้าสมมติว่าแสงพระอาทิตย์เข้านะ เช้าตรู่ 8-9 โมงไม่ให้รู้ว่าเป็นกลางวันกลางคืนเลยได้ยิ่งจะดีมากถูกไหมคะนี่ก็คือม่านบังแสงขอให้เป็นแบบผ้าม่านทึบนะคะ 2ก็คือแสงไฟแสงไฟข้างบนนี่แหละค่ะนั่นมันไม่เป็นพวกแบบ warm light แสงสีส้มจะดีกว่านะคะ ถ้าเราเคยเห็นจริงๆพวกแบบตามโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะปรับเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบแสงที่มันสลัวสลัวถูกไหมคะ แล้วก็ เตียงนอนนี้นะคะหมอแนะนำว่ากิจกรรมบนเตียงให้ทำได้เพียง sleep กับเซ็กเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ หยวนให้ละกันจะอ่านนิทานลูกฟังบนเตียงก็ได้ถูกไหม <laughs> คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่แนะนำหนึ่งก็คือไม่แนะนำให้เอางานขึ้นไปทำบนเตียงเพราะเราจะติดนิสัยไงเราจะติดนิสัยว่าง่วงแล้วเดี๋ยวไปทำแล้วก็หลับไปเลยดีกว่าบางทีมันไม่หลับไงหรือมันหลับไปแล้วก็หลับไม่สนิทอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็คือแบบดูทีวีไปด้วยละกันนอนไปด้วยดูทีวีไปด้วยไม่หลับนะบางคนไม่หลับเลยอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เล่นโทรศัพท์เนี่ยมันก็ไม่หลับอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือการจัดสภาพแวดล้อมที่ดีก็คือนอกจากม่านหลอดไฟเตียงแล้วกิจกรรมบนเตียงด้วยจะดีมากนะคะนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปเอยโทรศัพท์เอยนะคะมีบางคนที่ติดโทรศัพท์มากๆแบบเอาโทรศัพท์ห่างตัวไม่ได้เลยนะขอแนะนำว่าบางทีอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะเอาไว้ที่หัวเตียงได้แต่ว่าห่างไป 4-5 เมตรอย่างเงี้ย 4-6 เมตรได้จะดีนะคะ พวกสัญญาณ Wi-Fi ต่างๆเนี่ยค่ะถ้าเอาไปไว้ในห้องนอนมันก็จะมีแสงกระพริบกระพับพิบพับพิบพับถูกไหมมันก็จะทำให้เราหลับไม่สนิทได้นะคะการนอนที่ได้คุณภาพดีมันก็จะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะคะที่3ก็คือตัววิตามินเนาะวิตามินที่มาช่วยในการนอนนะคะวิตามินตัวแรกนะคะที่หมอจะแนะนำก็คือตัวเมลาโทนินนะคะ เมลาโทนินเนี่ยคือเดิมในร่างกายเราก็มีนะ คือเมลาโทนินเนี่ยมันจะเริ่มหลั่งออกมาจากร่างกายของคนเราค่ะน้อยลงตั้งแต่อายุ25 ปีขึ้นไปทุกๆ10 ปีมันจะลดลงประมาณสัก 14% ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนแก่ๆอายุมากขึ้นเมลาโทนินนะมันหลั่งน้อยลงพอมันหลั่งน้อยลงแล้วเป็นไงนอนหลับยากนะคะ ตัววิตามินอาหารเสริมก็คือไปซื้อเมลาโทนินมาทานก็ได้นะ ขนาดที่แนะนำให้ทานก็มีตั้งแต่3 มิลลิกรัม 5 มิลลิกรัมแล้วก็10 มิลลิกรัมได้นะคะ คนที่จะต้องระวังในการทานเมลาโทนินมีใครบ้างก็คือ1ผู้ป่วยโรคเบาหวานผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงอย่างนี้ค่ะหรือพวกโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ทานเมลาโทนินเพราะจะทำให้อาการที่เป็นอยู่มันแย่ลงถูกไหมคะ เมลาโทนินเนี่ยเดิมปกติในร่างกายเรามีแล้วแล้วมันก็จะหลั่งมากขึ้น ในเวลาที่มันเป็นกลางคืนหรือมืดสลัวพวกนี้มันจะถูกสร้างมาจากต่อม pineal gland นะคะ คือต่อมเนี้ยมันจะทำหน้าที่ในการหลั่งเมลาโทนินออกมาโดยปกติแล้วตัวเนี้ยมันจะทำให้รู้จักว่าเวลากลางวันกลางคืนซึ่งต่อมนี้เองค่ะต่อมใต้สมองของเราเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการเรียกว่าเป็นนาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนกลางคืนหรือที่มืดเมลาโทนินมันจะหลั่งดีมากเพราะฉะนั้นมันก็ได้สอดคล้องกับข้อเก่าถูกไหมข้อที่ผ่านมาที่เราจะจัดสภาพแวดล้อมให้มันมืดสลัวที่เราจะพอเหมาะกับการนอนถูกไหมคะเพื่อช่วยให้เพิ่มการหลั่งเมลาโทนินแต่ถ้าเราหลั่งไม่ค่อยได้ดีจริงๆปรับพฤติกรรมมาก็แล้วปรับสภาพแวดล้อมมาก็แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นแนะนำให้นำเมลาโทนินมาทานได้นะคะอาจจะสตาร์ทเป็นเม็ดเล็กๆก่อนสัก3 มิลลิกรัมก่อนนอนได้ ข้อเสียเหมือนที่บอกไปก็คือห้ามในคนไข้โรคเบาหวานโรคความดันหรือโรคซึมเศร้าพวกนี้ผลเสียข้างเคียงก็หลังทานไปแล้วจะมีคลื่นไส้อาเจียนได้หรือบางคนแบบทานไปแล้วฝันร้ายได้แต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนถูกไหมคะถ้าคุณทานไปแล้วคุณมีผลข้างเคียงค่อยปรับเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้นะคะแต่อย่างน้อยที่สุดคือการทานเมลาโทนินน่ะมันก็ทำให้คุณหลับได้หลังจากที่คุณปรับมาทุกอย่างแล้วอะค่ะ
ที่ 2 นะคะ ตัวที่2ก็คือซีโรโทนินค่ะ ซีโรโทนินหรือว่าเป็น 5-HTP นะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นสารตั้งต้นในการเปลี่ยนรูปมาเป็นเซโรโทนิน และท้ายสุดก็ค่อยปรับเปลี่ยนมาเป็นเมลาโทนินนะคะ ซีโรโทนินเนี่ยก็คือจะเลือกใช้ในคนไข้ที่แบบเหมือนประมาณว่า เอ้ยทานเมลาโทนินไปแล้วเนี่ยค่ะ รับผลข้างเคียงของเมลาโทนินไม่ได้ เช่นฝันร้ายนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนมาใช้ซีโรโทนินได้ หรือคนไข้ที่มีข้อห้ามในการใช้เมลาโทนินก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นซีโรโทนินได้เหมือนกัน ซึ่งในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องแบบเครียดซึมเศร้าอยู่เดิมก็จะแนะนำให้ทานซีโรโทนิน เพราะว่าซีโรโทนินเนี่ยมันจะหลั่งออกมา มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนสารแห่งความสุขอะค่ะ มันก็จะหลั่งออกมา แล้วทำให้คนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้าอาการดีขึ้นได้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่านอกจากเหนือจากเนี้ยไอ้พวกเนี้ย นอกจากโรคซึมเศร้าแล้วก็ยังมีพวกนึงก็คือพวกวัยทองแล้วฮอร์โมนเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะนอนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยหรือไม่ก็กระสับกระส่ายกระวนกระวายเนี่ยค่ะแล้วรับเมลาโทนินไม่ได้อย่างเงี้ยก็คือมันยังมารับซีโรโทนินได้เหมือนกันเพราะว่าพออายุมากขึ้นถูกไหมโรคร่วมมาแล้วเบาหวานความดันอย่างเงี้ยมาแล้วกินเมลาโทนินก็ไม่ได้อีกก็ต้อง shift มาใช้ในส่วนของซีโรโทนินแทนอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวที่3นะคะตัวที่3ก็คือ G9 นะคะ ฟอสฟาติดิล โคลีนนะคะหรือว่า G9 ดร.มาศนั่นเองนะคะ
เป็นตัวที่ช่วยไปการกดฮอร์โมนที่มันไปกระตุ้นให้เรา alert อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพวกที่ เนี่ยค่ะพวกเมื่อกี้เราบอกว่าออกกำลังกายถูกไหมมันจะมีประเภทหนึ่งนะก็คือคนไข้ที่แบบไปทานแอลกอฮอล์มานะไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์อย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเอ้ยทานแล้วหลับสบายดีเอาจริงๆนะ มันก็จะหลับได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองแหละเพราะว่าพวกนี้มันก็จะไปกระตุ้นให้มีการหลั่งอะดรีนาลีนได้อยู่แล้วมันจะตื่นตัวมันหลับไม่สนิทพอตอนกลางคืนมานะคะมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรตัว REM sleep อะค่ะในช่วงของการนอนที่แบบได้คุณภาพจริงมันไม่ได้ไง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วคือ มันเขาเรียกว่าอะไรอะในการดื่มแอลกอฮอล์เองมันก็ไม่โอเคแต่ถ้าบางคนหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะการดื่มแอลกอฮอล์เสร็จแล้วต้องมียาตัวอื่นมากดฮอร์โมนไว้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ G9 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 นี่แหละค่ะมันก็ยังมีประโยชน์ในการที่จะเลือกมาใช้ในกรณีที่ต้องการมากดฮอร์โมนที่มัน alert เงี้ยค่ะ ใช้ได้นะคะในคนที่แบบใช้เซโรโทนินแล้วไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะคือเราเมลาโทนินเซโรโทนินไม่หลับก็เปลี่ยนมาเป็น G9 ได้เหมือนกันนะคะ ถัดมาตัวที่4นะคะตัวที่4ก็คือพวกกาบาเพนตินกาบาเพนตินพวกนี้ก็คือใช้ในพวกที่แบบ คืออันนี้มันจะแรงแรงนิดนึงนะ คือมีผลข้างเคียงทำให้หลับเร็วมากแต่ว่าฤทธิ์มันจะแรงๆนิดนึงพวกที่แบบเครียดวิตกกังวลหรือพวกที่แบบมาด้วยอาการปวดที่รุนแรงนะคะปวดไปถึงปมประสาทเลยอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกหลังผ่าตัดอย่างเงี้ยหลังผ่าตัดพวกเกี่ยวกับกระดูกและข้อพวกที่แบบประมาณว่าปวดมากๆเนี่ยมันก็ นอนไม่ค่อยหลับได้ถูกไหมคะบางทีการแบบลดปวดได้ด้วยแล้วก็ มีทำให้ฤทธิ์ยานอนหลับได้ด้วยก็จะเลือกเป็นพวกกาบาเพนตินหรือพวกที่แบบเครียดมากคือแบบสะสางความเครียดไม่ไหวแล้วโลกจะแตกอะไรประมาณนี้ใช้มาแล้วเมลาโทนินเซโรโทนิน G9 ก็ไม่ดีขึ้นนี่เลยกาบาเพนตินก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มัน shift มาเป็นเลเวลเลเวลเลเวลถูกไหมเพื่อที่จะแบบเหมือนกับประมาณว่า อย่างน้อยอ่ะก็คือขอให้ได้หลับคือต้องหาสักตัวนึงเพื่อจะมากดประสาทเราให้มันหลับลงไปได้ถ้าเราบอกว่าเราก็ปวดบางคนแบบที่นอนไม่หลับเพราะว่าปวดนี่ไม่ว่าจะเป็นปวดท้องรอบเดือนปวดกระดูกเนี้ยกระดูกหักเนี้ยปวดจากหลังผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะต้องใช้พวกเนี้ยที่มันเลเวลสูงๆเกือบเป็นแบบเกือบเท่ายานอนหลับเนี้ยมาช่วยกดเพื่อจะให้หลับลงไปได้อย่างเงี้ยค่ะตัวที่5นะคะ ตัวที่5ก็คือ valerian root นะคะ valerian root เนี่ยฤทธิ์ยาของมันจะออกฤทธิ์ยาคล้ายๆกับยานอนหลับเลยละค่ะ จริงๆก็ไม่อยากให้ใช้เท่าไหร่นะ <laughs> แต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราก็แบบคือถ้าใช้แบบเลเวลแบบ
เมลาโทนิน ซีโรโทนิน G9 GABA แล้วค่อยมาเป็น valerian root ละกัน เพราะว่าฤทธิ์ยามันจะคล้ายๆยานอนหลับเลยค่ะ มันจะแรงและเร็วมากเหมือนกัน ทีนี้ในกลุ่มพวกที่แบบใช้ยานอนหลับเดิมนะคะ แล้วเหมือนประมาณว่าก็อยากจะเลิกยานอนหลับอะเพราะว่าอะไรมันเบื่อที่มันจะกินแม้นิดๆหน่อยๆมันก็จะกิน อย่าลืมนะคะว่ายานอนหลับอะค่ะ มันก็เหมือนเป็นยาเสพติดนี่แหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่แรกอะเราใช้ยานอนหลับอะสมมติสัก3 เม็ดใช้ไปเรื่อยๆเดือน2เดือนเนี่ยค่ะ แต่พอเดือนแรกยังพออยู่ได้เดือนที่2ต้องเพิ่มปริมาณขึ้น เพื่อจะให้ในการนอนเท่ากับเดือนแรกเนี่ยค่ะ ยาต้องเพิ่มขนาดขึ้น เพื่อจะให้ระดับการนอนเท่าเดิมเนี่ยค่ะ เราเริ่มจะห่างจากยาไม่ได้แล้ว อันนั้นก็คือเริ่มเป็นยาสารเสพติดแล้วเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะลดยาพวกนี้ได้ ก็คืออาจจะต้องให้ยาพวกนี้คงระดับเดิม ถ้าหมอจ่ายมาระดับเดิมไว้ก่อน และเอาวิตามินนะคะมาเสริมไว้ เพื่อจะทานคู่กันไป เพื่อที่จะให้เราไม่ต้องเพิ่มขนาดของยานอนหลับลงไปนะคะ มันจะทำให้เราลดการติดหรือว่าเสพติดยานอนหลับลงไปได้นะคะ นอกเหนือจากการเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องปรับพฤติกรรมเรา ปรับสภาพแวดล้อม แล้วก็มาวิตามินเสริมถูกไหมคะ คือถ้าต้องได้ยานอนหลับ ถ้าต้องการลดก็ให้เอามาแทรกแซงกับ3ข้อที่กล่าวมาเบื้องต้นนี้นะคะ ต่อมานอนหลับแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนทำไงดีถูกไหมคะแบบตื่นขึ้นมาแล้วค่ะเหมือนอย่างเช่นลุกไปฉี่อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ แบบตื่นขึ้นมาเข้าเพื่อเข้าห้องน้ำเนี่ยแล้วไม่หลับอีกเลยทำไงดีอะสำหรับคนที่มีปัญหาตื่นขึ้นมาฉี่ในตอนกลางคืนถูกไหมคะหมอแนะนำว่า ก่อนเข้านอนสัก 1-2 ชั่วโมงเนี่ยค่ะให้ลุกไปเข้าห้องน้ำก่อนหรือว่างดกินน้ำก่อนเอาข้อแรกก่อน งดทานน้ำงดดื่มน้ำ2 ชั่วโมงก่อนนอน ถ้าคนไข้ที่แบบมีประวัติว่าตื่นขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนนะคะ หรือถ้าสมมติว่าหิวน้ำมากจริงอ่ะงดไม่ได้หรอกหมอเนี่ยค่ะก็เลือกเป็นแค่จิบน้ำแล้วกันนะคะ แล้วก็ก่อนเข้านอนนะคะแนะนำให้ไปฉี่ก่อนที่จะเข้านอน แต่บางคนก็บอกว่าทำไงดีอะไม่ปวดฉี่แต่อยากจะนอนแล้วเนี่ยค่ะ ก็แนะนำว่า ถ้าไม่สะดวกไปฉี่ก่อนเข้านอนก็ต้องนอนราบไปก่อนนอนอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ แต่เลือกเป็นนอนราบหลังจากนั้นพอกลไกการสร้างปัสสาวะเรามาเสร็จเรียบร้อยถูกไหมคะเรารู้สึกว่ากระเพาะเรามันเต่งๆแล้วเราก็ไปฉี่ออกก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปนอนอย่างเงี้ยค่ะอย่าลืมว่าคนที่มีปัญหาเรื่องฉี่ตอนกลางคืนก็มีเยอะนะคือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นจากแบบเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นเบาหวานหรอกฉันตรวจหลายรอบแล้วก็ไม่ได้เป็นเบาหวานแต่ฉันมีพฤติกรรมแบบตื่นขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนบ่อยมากอะไรประมาณนี้ก็ลองปรับพฤติกรรมดูนะคะว่า2 ชั่วโมงก่อนนอนอย่าห้ามดื่มน้ำเดี๋ยวได้แค่จิบก่อนจะนอนก็ให้ฉี่ก่อนที่จะเข้านอนอย่างเงี้ยค่ะมาคนที่มีปัญหาข้อที่3นะคะคือแบบโหฉันนอนหลับสบายดีแบบนอน รอบเดียวรวดเดียวจบหลับได้นะหมอแต่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วง่วงเหงาหาวนอนรู้สึกไม่สดชื่นเลยมันก็มีนะคะบางคนก็มีมากจริงงีบได้ไหม งีบได้นะคะ ในระหว่างวันเนี่ยเราสามารถงีบได้หรือจะจิบกาแฟแล้วค่อยงีบก็ได้ แต่ว่าการงีบเนี่ยนะคะ ก็คือจะแนะนำให้ไม่นอนแบบ 3-4 ชั่วโมงต่อวัน นอนกลางวันมาซะเต็มที่อะไรเงี้ยกลางคืนไม่มีทางหลับนะ เพราะว่าบางคนแบบกลางวันนอนไปแล้วอ่ะกลางคืนมันเหมือนแบบตื่นนะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบมันเหมือนมัน fresh ขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมาร่างกายเราอย่างเงี้ยค่ะจากที่สูงเลย fresh แล้วค่อย drop ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราพักไปงีบสมมติเราไปงีบสัก 50 นาทีแล้วก็เราค่อยมาตื่นใหม่แล้วก็ fresh ใหม่แล้วค่อยลงใหม่ๆถูกไหมคะแต่ถ้าเรานอนไปเลยอ่ะ คือถ้านอนคือเราหลับไปเลยอ่ะมากกว่าครึ่งชั่วโมงอ่ะบอกได้เลยว่ามันก็จะเหมือนกัน setting ของเราใหม่ขึ้นมาเพื่อตื่นขึ้นมา fresh ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันไม่ค่อยดี ถามว่างีบได้ไหมคำตอบแรกคืองีบได้แต่อย่าให้เกินอย่าให้นานเกินเถอะ 15-20 นาทีมากสุดไม่เกิน 30 นาทีเถอะนะ จะแบบพิงหลังอ่านหนังสือพิงหลังหลับตาอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะเหมือนเข้าสมาธิเข้าฌานอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็หมดเวลาก็ไปทำ activity อย่างอื่นไปคุณจะงีบกี่ครั้งก็ได้แต่อย่าถึงขนาดว่าต้องหลับลึกหรืออะไรเลยเพราะว่าผลเสียตามมาคือตัวร่างกายกลไกของการปรับฮอร์โมนต่างๆมันเสียไปนะคะถามอีกประเภทหนึ่ง คือแบบ นอนนอนไปละนอนนอนไปละแต่ในหัวนี่คิดมากเลยค่ะมีปัญหาความเครียด นอนไปละหลับไปแล้วพลิกไปพลิกมา2 ชั่วโมงก็แล้วนอนไปตั้งแต่5 ทุ่มตี 3ยังไม่หลับ ไม่แนะนำให้นอนต่อนะคะให้ลุกจากเตียงมาเลยไปทำอย่างอื่น ความหมายคือว่าข้อแรกเลยถ้าแนะนำถ้าในหัวมันมีความคิดเยอะเอากระดาษเลย1 แผ่นคุณเขียนในสิ่งที่คุณคิดมาเลยเขียนออกไปให้หมดใครมีความเครียดความคิดอะไรเขียนเขียนเขียนไปให้หมดเลยค่ะ ระบายมันออกมาในหัวคุณระบายออกมา อย่างน้อยคือ1 ชั่วโมงก่อนนอนคุณเอาในสิ่งที่คุณคิดออกมาให้หมดเนี่ยเขียนออกมาให้หมดเลยเขียนให้หมดว่าคุณอยากทำอะไรบ้างในหัวคุณตอนนี้คิดเรื่องอะไรคิดถึงเขาคิดถึงฉันคิดถึงเธอใครเป็นหนี้ใครไม่มีหนี้เขียนออกมาให้หมดเลยอย่างน้อย ใช้ให้มันเสร็จก่อนที่จะขึ้นเตียงกรณีแรก หรือว่าถ้านอนไม่หลับกลับอีกพลิกไปพลิกมาอีกลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาจากเตียงมาทำสมาธิที่โซฟาก่อนแต่แนะนำให้ยังเป็นที่มืดสลัวอยู่นะเพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือเมลาโทนินมันก็ยังหลั่งอยู่ถูกไหมทำสมาธิเรียบร้อยก็กลับไปนอนใหม่ ไม่แนะนำให้พลิกไปพลิกมาตี 3ก็แล้วนอนตั้งแต่5 ทุ่มตี 4ก็แล้วพลิกจนสว่างเลยนะคะไม่เกิดประโยชน์ถูกไหมเราก็จะชินในส่วนนั้นว่าเอ้ยขึ้นเตียงก็นอนไม่หลับท้ายที่สุดก็คืออยากจะให้สร้างสุขลักษณะของแบบการนอนที่ดีคือแบบพอให้ขึ้นเตียงไปแล้วให้รู้สึกว่าเตียงนอนนะหลับได้เลยอะไรประมาณนี้มันจะดีกับสุขภาพของตัวคนไข้มากกว่านะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะ ในส่วนของการแก้ปัญหาในส่วนของปัญหาเรื่องการนอนเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่นอนไม่หลับนอนหลับไปแล้วต้องตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน หรือว่าในคนที่นอนหลับไปแล้วแต่ว่าตอนกลางวันนั้นรู้สึกไม่เฟรชนะคะ ก็ลองเก็บเอารายละเอียดที่หมอแนะนำไปช่วยในการแก้ปัญหาการนอนดูนะคะ หมอก็หวังว่าทุกคนจะ นอนหลับพักผ่อนได้นะคะ ถ้ายังไงแล้วใครเข้ามาฟังคลิปนี้ของหมอนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมเวลาที่จะเข้าไปดูคลิปกันนะคะ ให้เข้าใน YouTube ช่อง YouTube แล้วกันคุณหมอขอเล่านะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass the drink?